สองแสนสองหมื่นเก้าพัน
อ่า
บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นคุณลูกค้า
ใช่แล้วลูกค้าแบบโอ้โหถ้าหารถไว้ใช้งานวิ่งต่างจังหวัดเพราะว่าเป็นเครื่อง
รีบเข้ามาเลย ใช่แล้ว
หนึ่งจุดห้า และที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
โอ้โห
กลับมาพบกับ
วันนี้มาเจอเราอีกแล้วสองคนเรา
อีกแล้วนะคะ สองคนเลยนะ
วันนี้อ้อมกับปุ้ยเนาะก็มาไลฟ์เป็นรถแบบว่าแบรนด์ตลาดเลยอ่ามีขนาดเล็กขนาดใหญ่เนาะ
แบรนด์ตลาดอีกแล้ว ถูกต้อง
มีสอง segment ที่ให้ลูกค้าได้เลือกกันเดี๋ยวเราจะพามาดูคันนี้เป็น
อืม ใช่
Honda City นะคะเครื่องหนึ่งจุดห้า
ถูกต้องพี่
เนาะ
ค่ะ
เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันเก้า
ถูกต้องพี่
เกียร์ออโต้มาในราคาโอ้โห
อือฮึ สุดยอดมาก
โปรโมชั่นสุดยอดมากเลยค่ะ สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพัน บาท สองแสนสองหมื่นเก้าพัน
อ่า
บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นคุณลูกค้า
ใช่แล้วลูกค้าแบบโอ้โหถ้าหารถไว้ใช้งานวิ่งต่างจังหวัดเพราะว่าเป็นเครื่อง
รีบเข้ามาเลย ใช่แล้ว
หนึ่งจุดห้า และที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วยสตาร์ทเริ่มต้นเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เก้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นเจ้าของได้คนเดียวเลย
อือฮึ
เนาะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ City คันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันค่ะพี่อ้อม
ในส่วนของกระจังหน้าของ Honda City เครื่อง หนึ่งจุดห้า คันนี้นะคะ ตัวสัญลักษณ์เป็น Honda City เป็นโครเมียมนะคะ รมด้วยสีเทาเมทัลลิกนะคะ เห็นไหมเอ่ย
นี่
ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะตาโฉบเฉี่ยวมากนะคะสำหรับคันนี้เนาะ
ค่ะ นี่
ตัวยางตัวล้อแม็กนะคะ อันนี้มาจากทางโรงงานเขาเลยนะคะของ Honda เนาะ อ่า ให้ดูเลยนะคะ ตัวยาง ยางขอบ สิบห้า นะคะ คันนี้ยางขอบ สิบห้า
เนาะ
อือฮึ
นี่อันนี้ก็เป็นแม็ก standard เดิมๆไฟเลี้ยวนี่อยู่ด้านข้าง
ถูกต้อง ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแก้มนะคะ
จ้ะ
ตัวนี้กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ
เนาะ จ้ะมือจับของเขาจะเป็นโครเมียมแล้วนะ
โครเมียม
นี่ดูขอบยงขอบยางเราจอดไว้ในที่ร่มนะคะไม่ได้จอดตากแดดเนาะโครเมียมเงาแวบตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะตัวนี้เป็นเครื่อง
อืม ถูกต้อง อืม
หนึ่งจุดห้า เป็นเครื่องเบนซินธรรมดาเนาะไม่ได้ติดแก๊สมาอ่าอ่ะมาดูภายในโอ้โห
อือหือ
เริ่มมาจากคอนโซลแผงประตูค่ะน้องอ้อม
ใช่ค่ะพี่ อ่าดูจากคอนโซลด้านข้าง เอ้ย ดูจากประตูข้างนะคะ เป็นสีออกสีเบจนะคะ ตัดกับสีเทานิดนึงนะคะ
จ้ะ
ที่ที่ตัวเปิดประตูนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ
เนาะ
อ่า ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ตัวด้านหน้า คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ
อ่าสีดำตัดกับสีครีม
อ่า สีดำ สีดำตัดกับสีครีมนะคะคันนี้
จ้ะ
อ่า
ให้ดู option ฟังก์ชันวิทยุแอร์ของเขาแอร์ก็จะปรับมืออยู่เนาะวิทยุซีดีคือทุกอย่าง
ถูก อืม
option ภายในรถของเขาเล่นได้ปกติ
อืม
ยู เอส บี อา
อื่ ม
เอ ยู เอ็กซ์ มีครบแล้วก็ที่วางของค่ะที่วางแก้ว
มีครบ ที่วางแก้วที่วางของ
คอนโซลตรงกลาง
อ่าเห็นไหมคะมีหมดเลย
นี่ ให้ดูพวงมาลัยก่อนค่ะ
ใช่ อ่ะ พวงมาลัยสามก้าน
นี่เลย พวงมาลัยโอ้โหแบบว่าเหมือนรถแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลย
ใช่พี่
คือทุกอย่างแบบอยู่ครบ
อยู่ครบทุกอย่าง
ไม่มีรอยขูดขีดเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนคอนโซลตรงกลางส่วนเบาะเนาะพี่อ้อมพูดประมาณแบบโห
อ่าฮะ ด้านอ่าคอนโซลตรงกลาง เบาะ
ดูเบาะ
เบาะ เบาะสีเบจสีดูแล้วดูดิ คือแบบ โห
เบาะใหม่
ไม่มีรอยแตก
อ่าเบาะใหม่ตึงเปี้ยคือเบาะนี่คืออันนี้เราก็มีทำความสะอาดเช็ดขัดเคลือบบ้างอ่า
ใช่แล้วค่ะ
ให้มันดูแบบดูดีดูใหม่อยู่ตลอดเวลาเนาะเดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังเนาะ
ใช่ พาไปดูด้านหลัง พาดูด้านหลังดีกว่า
ดูเบาะหนังเบาะของเขานี่ อันนี้ก็ เดี๋ยวปุ้ยจะบอกนะเดี๋ยวปุ้ยดูก่อนอันนี้คือลูกค้าเขา หุ้มเบาะมาใหม่
อ่าฮะ
อ่าอันนี้คือทำให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าที่สามารถซื้อต่อไปลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเนาะลูกค้าสามารถเติมน้ำมันวิ่งไปทำงานขับขี่ใช้ชีวิตปกติได้เลย
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากรถทั้งสองคันด้วยนะคะ ทั้ง Honda City แล้วก็
เนาะ
Honda Accord ทั้งสองคันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ